โอเคครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่หยาบคายนะครับ ก็คือแบบเป็นเดนเลื้อนอะแบบโคตรเลื้อนเลยนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเป็นคลิปแบบไม่ไม่ไม่ดราม่านะครับผมเป็นเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคลิปชิวๆเนาะก็คือว่าผมเข้าไปในโฟคิงแล้วแบบมีการด่ากันมีแบบ แบบโคตรโคตรแบบ โคตรแบบเขาเรียกอะไรโคตรสนุกอะคนดูแบบโอ้โหถ้าแบบคนดูได้เข้ามาเล่นเซิร์ฟเนี่ยแบบบอกเลยได้ แบบโคตรของโคตรสนุกอะแบบเขาด่ากันสนุกมากเลยอะในคลิปอะ อืมมีประมาณนี้แหละคนดูก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เอ้ยผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือคลิปนี้นะครับผมก็ คลิปนี้ก็ไม่มีดราม่าเลยนะครับเขาแค่ด่ากันเฉยๆเนาะอย่าดราม่ากันเลยเด้ออย่าไปแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ผมผมอาจจะปิดหน้าคนที่เปิดกล้องเฉยๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับผมไป ไป โอเคครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมที่ น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผมในช่อง กัน ซี เอช เอฟ เอฟ คนเดิมนะครับผมหรือว่าเรียกว่าไอ้กันก็ได้นะครับผมก็คือวันนี้ผมจะมาทำคลิป เล่นเกม FiveM ในเซิร์ฟ โฟร์ King นะครับผม โฟร์ King โฟร์ King เหมือนเดิมอะ เพราะว่าไม่มีเซิร์ฟอื่นเล่นนะเซิร์ฟ roleplay ก็เล่นไม่ได้นะครับเพราะขี้เกียจฟาร์มเนาะ ก็วันนี้ผมก็จะมา มาทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตใน FiveM นะครับผมในเซิร์ฟนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างว่าจะไปตีโรงเรียนอื่นจะมันไหมหรือว่าจะทำอะไรนะครับผมก็ไปรับชมกันได้นะครับ คือตอนนี้น่ะ ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยพวกกลุ่มกลุ่มน่ะเห็นไหมคนดูคนข้างหน้านะ เขาด่ากันเขาด่าเขาด่ากันก่อนที่ผมจะมาเปิดคลิปนะคนดูอ๋อพี่พี่ใจเย็นครับพี่พี่อย่าเลือนครับพี่ เอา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  เอาเอา เอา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 มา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  มาดิมาจับปะล่ะ มาดิ เว้ย <laughs> ต่อยไม่โดน ไป เออมาดิ ผมมา โอ้ไม่แน่จริงเนี่ยว่ะ ผมถือมีดรอเลย
หาแม่แน่พูดใหญ่แจกตังค์มึงแจกเขาดิมึงหลอน
แน่แน่เขาดูเขาด่าแล้วแต่
สภาพไม่ยังตกแมปอยู่เลยหน้าหีความอย่าง
ที่อะไร โดนกูด่าครั้งเดียวออกหนีเกมไม่สัตว์ร้องใหญ่เลยพันทางนาคนถึงเข้าใจน้ำเหี้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยคำเดิมคำ
แหละ
พี่ครับพี่ด่าใครครับพี่
ว่าพารณายังซ้ำได้คำคำครั้งที่สามนะพารณามึงอะ
มึงไม่เฟี้ยวเข้าใจไหมอยากจะมีบทแต่กูน่า
ฮะ
โอ้โห
ดูคืออยากจะเฟี้ยวอ่ะ คือมึงอยากจะเฟี้ยวไม่มีใครเขารู้จักมึงอ่ะ
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมีบทหรอกกูปูบทให้แม่มึงเรียบร้อย
ไม่มีใครเขารู้จักมึงมึงไปขอเงินเพื่อนมึงมาแจกเหมือนเดิมที่มึงทำอ่ะไป
ที่หิวแสงเว้ยกูปูบทให้แม่มึงเรียบร้อยเตรียม
ดูปิง
พารานำอ่ะ
คนดู
ออกเกมมาพูดติดขัดเหี้ยอะไร
ดูปิงเนี่ย
ฮะ
ของมึงจะร้องไห้เหรอหรืออะไร
กวยปิงเจ็ดเก้ามึงเงียบๆได้ไหมน้องไอ้ไมกากมึงเงียบๆได้ไหม
จะร้องไห้หรืออะไร โดนกูด่าจะร้องไห้ลึกถึงนะพระคุณแม่เหรอ
พูดตามกูจัดไอ้เหี้ยโดนกูด่าร้องไห้เลยมึงไอ้เสียงสั่นคลอไอ้เหี้ยฮะ
ลึกถึงพระคุณแม่ไอสัตว์ แม่เสียงสั่นคลอนโดนด่าแล้ว
โอ้
มึงไม่ต้องไปฟ้องแม่โอซีนะว่าโดนกูด่าในเกมไอ้
ร้องไห้ยันแม่ใช้เน็ต มึงไปขอเงินแม่มาจ่ายเน็ตแบบที่มึงทำอ่ะไป
ฮะ อ่ามึงดูเน็ตมึงก่อนครับไอ้ลูกกะหรี่วัดวัดคอมของกูป่ะวัดสเปคป่ะมึงวัดสเปคไหมมึงวัดสเปคไหม
เหี้ย ก็กูใช้เน็ตเขาอยู่กูบอกกูยืมเน็ตเขาใช้มึงหลอนเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้หน้าหีปิงสอง
โอ้โหปิงร้อยสองร้อย
ก็กูยืมเน็ตเขาใช้มึง
ร้อยเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสาม
หลอนเหรอกูแจกเน็ต
นะครับกดเอ็มดูครับกด เอ็ม ดูปิงมันนะฮะทุกคน ถ้าไม่เชื่อมันกดเอ็ม
ทำไมอ่ะ
ดูปิงมันได้นะครับไอ้เหี้ยราวนี่มันอยู่บนดอยนะครับไอ้เหี้ยจนบนดอยนะครับ
ดูปิงอะไรเหรอ ทำไมเท่าไหร่อ่ะ
โคตร
ควย
ใช่อยู่บนดอยแล้ว
ดุอ่ะ
มีมือมีตีนครบ
ยังไงอ่ะ
บัฟโพดอ่ะ
เหมือนกันเหมือนมนุษย์ทั่วไปนะครับร่างกายครบสามสิบสองประการนะครับแต่ไม่ออกไปหาทำงานทำเงินในหน้าหีมานั่งเบียวด่าคนในเกมไอ้สัส
ก็ชีวิตกูมีเพื่อนชีวิตกูมีเพื่อนกูไม่ได้อยู่ในเกมเหมือนมึง ที่กลัวเพื่อนในห้องอ่ะโดนเพื่อนในห้องแกล้งแล้วต้องมาลงในเกมเข้าใจเปล่า
ควย
กูไม่ต้องมาลงในเกมกูไม่ได้โดนเพื่อนในห้องแกล้งเข้าใจเปล่า
ถ้ามีตังค์แล้วกูจะไม่ว่าเลยลาวไอ้จนไอ้ควยเบียดเบียนพ่อแม่
มึงโดนเพื่อนในห้องแกล้งแล้วก็มาลงในเกมหรือ
ไอ้เหี้ยแก่
อย่าเคาะไปอ่ะรั่ว
ต้องไปแจกตังค์เพื่อนโดนเพื่อนไถตังค์หรืออะไร
โอ้ย
แล้วไปขอตังค์เขามามึงโดนไถตังค์เหรอ
อะไรไม่มึงเบาไอ้น้องไม่มึงเบาถ้ากลัวแม่ด่าไม่ต้องบัฟไอ้สัตว์ไอ้ลูกชู้
ไอ้น้องเหี้ยอะไรไม่ใช่น้องมึงหลอนเหรอ
ควยไม่อย่าง
โอเค
โดนเพื่อนไถตังค์แล้วมาร้องทำเหี้ยอะไรเนี่ยมีความสุขน่าดูโดนกูด่า
เบาเลยสัตว์ ควยกลัวแม่ด่าไม่ต้องบัฟด้วยถ้ามึงกลัวแม่ด่าไปช่วยแม่มึงไกวเปเลี้ยงน้องไป
โดนแม่ด่าเหี้ยอะไรมึงหลอนเหี้ยอะไร
โอ้โห
สัตว์ไปช่วยแม่มึงไกวเปเลี้ยงน้องไป
บอกกู on ทุกวันเหี้ยอะไรกูเพิ่งเข้ามามึงหลอนเหี้ยอะไรอยากจะมีบทกับ
ควย
โคตรหนุกอ่ะ
กูเหรอ
ถ้าเป็นยกมงยกมือไอ้หน้าหีตุ๊ด
อยู่โอยะไม่สนุกไงอยากจะมามีบทกับกูไงสัตว์
เอออยากมีบทอะไรกูไม่ให้มึงมีบทกูให้แม่งมีบทคนเดียวไอ้สัตว์บอกอยู่
แม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้แม่กูมีบททำเหี้ยอะไรเพราะแม่มึงอ่ะกูบอกแล้วกูเย็บแม่ทุกแปดโมงวันอังคารเหมือนปามี่อ่ะมึงถามเธอดูดิ
<laughs> ไอหมีกับทรงช่างนะครับผม
มึงไม่ต้องขอตังค์มาจ่ายเน็ตหรอกเพราะหีเดินดำเหมือนกับพ่อมึงอ่ะพ่อมึงก็เสี่ยมึงอ่ะมึงที่มายืนแอบด่าคนในโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะชีวิตจริงคนจะโดนเพื่อนแกล้งในห้องเรียนอ่ะกูว่า
มาให้พับอยู่ เออ อะไร อะไร
เชื่อป่ะมึงโดนเพื่อนแกล้งในห้องเรียนแล้วโดนเพื่อนไถตังค์ก็เลยไม่มีอะไรทำต้องมาหาด่าคนในโลกอินเทอร์เน็ต
คือน้อง
หรืออะไรไม่เข้าใจ
เฮ้ย ดราม่าอะไรกันครับเนี่ย
อะไรอ่ะเฮียมึงโดนกู
ไอ้เหี้ย
โดนเพื่อนแกล้งในห้องแล้วเก็บหรืออะไรไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่ไม่มีใครช่วย
ด่าแล้วไม่ได้เลยเหรอ แม่วันนั้นมึงลุมด่ากูห้าหกคนกูไม่เห็นมึงกูไม่เห็นร้องอะไรเลยนะเว้ยกูก็ด่า
ก็เลยมาหาคนด่าในโลกเน็ตหรือเหี้ยอะไรของมึง
ไอ้เฮียตอนนี้ด่ากูตัวตัวมึงไม่ไหวเหรอ
ฮะ ตอนนี้ด่าเหี้ยก็กูด่ามึงอยู่เนี่ยกูด่ามึงอยู่ตัวตัวไม่ไหวเหี้ยอะไรของมึง
มึงต้องไปแจกเงินในพวกเด็กกระโปรงเด็กน้อยทีละสองสามแสนไอ้เฮียแล้วก็ให้มาลุมด่ากูเฮ้ยน้องน้องชายด่ามันเลยเนี่ยน้องชายว่ามันเบียวบ้างว่ามันเบียวไปหรอฮะ
กูด่ามึงอยู่มึงหลอนเหี้ยอะไรอ่ะ กูด่ามึงอยู่เนี่ย กูด่ามึงอยู่เนี่ย
ควยด่ามึงอยู่ควยแลด่ามึงอยู่ควยแลไอ้เฮียไอ้ไม่เบา
กูด่ามึงอยู่มึงหลอนเหี้ยอะไรมึงพยายามให้คนอื่นเขาเข้าใจชีวิตมึงเหรอหรืออะไร
ไอ้จน
พูดให้คนอื่นเข้าใจแหมชีวิตน่าดูเลยแหมอยาก present ชีวิตตัวเองน่าดู
รออะไรอ่ะเฮียมันก็ต้อง present ดิเฮียชีวิตกูมีดีกว่ามึงเยอะแยะเลยอ่ะกูต้อง present อ่ะกูต้อง present ในควยกูยังไม่
ให้คนอื่นเขาเข้าใจหรืออะไรเศร้า ชีวิตจริงมันเศร้าหรืออะไรชีวิตจริงมันเศร้าเหรอ ชีวิตจริงเศร้าเหรอหรืออะไรโดนเพื่อนแกล้งในห้องก็กูบอกอยู่โดนเพื่อนแกล้งในห้อง
กูยังใช้เน็ตตัวเองครับใช้เงินตัวเองซื้อกูยังไม่ต้องไปใช้เน็ตของใครของใครเลยเฮีย
แล้วมึงก็มาด่าเขาเนี่ยเรื่องเน็ตที่อะไรโดนเพื่อนแกล้งมาชีวิตจริง
กูใช้เน็ตของหลวงอ่ะไอ้จนกูยังใช้เน็ตของหลวงมึงดู ping
โดนชีวิตจริงโดนเพื่อนแกล้ง
ของหลวง
ดิมึงดู ping ดิ
มาแล้วก็มาด่าเขาหรืออะไร
ก็มา
ไอ้เฮียมึงดู ping ดิ
แม่ไม่ให้ตังค์หรืออะไรเพื่อนไถตังค์ให้โรงเรียน
อะไรแม่อีกแล้วมึงมาหาแม่อีกแล้วมึง
ดู
โดนขโมยของใน
วนไปเรื่องแม่อีกแล้ว
สงสารมุสาทิ้งหนูถามจริงเหอะ
หรืออะไร ไอ้เหี้ยแล้วก็มาร้องไห้พรรณนาหน้าตู้ไว้บอก
ควย กูว่า ping ร้อยสี่โอ้ ping ร้อยสี่ ping ร้อย
คลิปนี้เป็นคลิปที่โคตรหายสุด
คนอื่นชีวิตอย่างนี้นะเนี่ยกูโดนนี่ไปนะวันนั้นโดนด่าเหี้ยอะไรเล่าพรรณนา
อะไรอ่ะ
ไอละ
ตัวแล้วคนอื่นเข้าใจ
อะไรอ่ะมึงจะไปฟ้องแม่โอ
จริงพี่จริงจริง
ซี ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ที่มึงเตรียมพูดไปนี่มึงซ้อมบทเตรียมไปฟ้องแม่ โอ ซีใช่ไหมว่าโดนกูแกล้ง
ไม่มึงอะก๊อปปี้บทมาวางเหรอหรืออะไรพูดได้อยู่
ฮะ ไม่คือมึง
ก็ปีบท
คำเดียวอะหรืออะไรกูหลอน
เตรียมไปฟ้องแม่มึงใช่ไหมตะกี้เนี้ยตะกี้นี้ซ้อมไว้ใช่ไหมว่าโดนกูแกล้งแล้วไปฟ้องแม่
อ่าไหนพูดมาเนี่ยพูดมาเดี๋ยวกูจะหยุด
โอซี อ่ะ
กูจะหยุดให้มึงพูดแบบยาวๆเลยกูจะฟังมึงหน่อยเอา
แม่จ๋ หนูโดนไอ้หัวหมีแกล้งเนี่ยด่าหนูจนเนี่ยหนูก็จนจริงเนี่ยจนจัดเลย
มึงเอาชีวิตจริงมาพูดแบบนี้
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะมึงจะวัดกูได้ทุกอย่างจะวัด
ไม่ชอบ
ปิงจะจบ
กูได้ทุกอย่างลงห้อง
ไม่วัดจะวัดอะไรมึงจะวัดอะไรอ่ะ
ได้หมดเงินในบัญชีป่ะ
มึงโอนตังค์ให้น้องเลยดิ
ในบัญชีเงินในบัญชีไหมเอาปะ
มีดิมีทำไมเงินในบัญชีมีแล้วไง
ในบัญชี โอ ซี ดิ มีถึงแสนแล้วค่อยมาคุยกับกูนะเว้ยลูกกะหรี่
มีเท่าไหร่นะไอ้ลูกกะหรี่แม่มึงเป็นกะหรี่กูเย็ดอยู่ทุกวันอังคารแปดโมงมึงถาม
กูไม่ต้องมีถึงแสนหรอก
ทุกวันอังคารแปดโมง
เย็ดหีแม่มึงก็บีแล้วอ่ะ
โอ้โหก็มึงได้แต่แอบอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเก็บตังค์พันห้า
รออะไรทำไมมึงจะแลกเฟซ โอ ซี กูไหมล่ะ
กูจับ
มึงกล้าไหมล่ะแก่ๆมึงอ่ะแก่ๆมึงอยากโดนเด็กถอนงอกไหมอ่ะมึงจะแลกเฟซ โอ ซี กับกูไหม
ไม่มีเมียเพราะชีวิตจริงหน้าจะเป็นสิวก็ได้หน้าเป็นสิว
แลกเฟซ โดนเพื่อนในห้องแกล้ง
เอาเร็วเอาเร็วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ดูหน้าหน่อยเด้ดูหน้าหน่อย
มามา
ลงลง
มึงลงมามึงลงมาเดี๋ยวกูเปิดกล้องออกมามึงลงมาดูหน้า
เลย
มามึงลงมาดูหน้ามึงไอ้ลุงไอ้ลุง
ดิประเทศเลยดิประเทศเลย
วัดหน้ากูวัดหน้ากู
ไม่มึงบอก
ไม่มึงลงมึงลงดิประเทศเลยกูดูด้วยกูดูหน้าเดี๋ยว
วัดเงินวัดหน้ากูป่ะมาดิ
วัดเงินที่อะไรหน้ามึงเป็นสิวอะดิ
มาดิมาดิมามามาหน้าวัดหน้ากูได้
ทางไปคุย
ไปไปลงลงดิสกลางเลยครับดิสกลางเลย
เอ็นเอ็กมามาเอ็นเอ็กเดิมพันได้เลยนะ
ประเทศเลย
มามา
ลงเลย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 เดี๋ยวกูเป็นพยานให้กูเป็นกลาง
เออมึงมึงลงมาดูเลยเดี๋ยวกูเปิดกล้องกับมันกูอยากเห็นหน้าคนหล่อว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาดิมาดิเปิดกล้องยังไง
ตีนตบ
เลยจริงเปล่าวะเลยจริงเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยาก
ดูครับอยากดูอยากดูอยากดู
ไม่ต้องมาพูดเยอะมึงลงห้องมา
พันห้า
จริงเปล่าวะไม่เลยจริงเปล่าวะ
หวยกล้าไหมเนี่ยกล้าลงห้องไหมเนี่ยเดี๋ยวกูลงไปรอเลยมา
เอาดิเอาดิ ผมรอผมรอผมรอ
ห้องห้องอะไรห้องอะไรเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปดู
มึงมาห้องดิสเลยสี่คิงเนี่ยไอ้สี่คิงเนี่ยไอ้
นี่อ่ะเยอะว่ะเยอะว่ะ
ไอ้เหี้ยลาวมึงลงมาไอ้ตัด
ธรรมดาที่ไหน
มามาเปิดกล้องเลยนะไอ้ตัดถ้าหน้ากูไม่มีสิวนะกูขอเย็ดหีแม่มึงมา
หน้าที่ไม่เป็นสิวอ่ะหน้าที่ไม่เป็นสิว
ไม่เปิดกล้องเลยเดี๋ยวกูเปิดกับมึงไงให้เขาเห็นหน้ากันไปเลยเนี่ยคนที่ลงตามไปดูอ่ะเอาปะ
ชอบชอบชอบเลยชอบเลย
ไม่ไอ้เหี้ยลุงมึงไม่กล้ากล้าไหมลุงมึงกล้าไหมลุงกล้าไหม
ร้อนจัดเลยยัดแม่มา โอซีกูชอบอยู่แล้วไอ้น้อง
ไอ้ลุงมึงกล้าไหมเนี่ย
เออเอาไปเลยวัดไปเลยวัดไปเลยเอาเลย เออเอาไปเลย
เข้าดิดีเข้าดิดีเข้าดิดี
เอาดีเลยเอาดีเลย เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมขอเข้าไปในดิสก่อน ไหนวะ ไหนวะ ไม่เจอ
มาเดี๋ยวมามึงลงห้องติดต่อแอดมินเลยเปล่าไอ้ตุ๊ด
หน้ามึงเป็นสิวหรือเปล่า
ว่าว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงรอเดี๋ยวผมลงรอเดี๋ยวผมลงรอ
มา
เดี๋ยวลงมาลงเลยลงเลย
มามากูลงมาแล้วสิวไม่สิวไม่รู้สิวสิวไม่สิวไม่รู้รูปนี้ดูได้
เนี่ย
ลงมาลงมาแล้วกูลงมาแล้วกูชื่อแซมอ่ะ ลงมาแล้วกูชื่อแซมอ่ะ
กูดิไอ้เหี้ยหน้ามึงยังเด็กกะโหลกเลยกูใส่
มาเด็กกะโหลกก็วัดหน้ากูได้ก็วัดหน้ากูได้กูหลอกมึงแน่นอนไอ้ลูกไอ้ลูกกะหรี่
แน่นอนเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงลงห้องก่อนมึงอย่าเบียวเว้ยไม่กล้า
ฮัลโหลห้องนี้เปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยรออยู่น่ะ
กล้องไปเลยเดี๋ยวกูโทรวิดีโอคอลไปตัดเดียวอะไร
โทร คอลที่อะไรอยู่ในห้องข้างล่างไม่เหรอมึงก็เปิดดิมึงจะร้อง
พี่มีคนมีคนอยู่ในนี้เต็มเลยพี่
เอาเลยเอาเลยลงเลยลงเลย
ไม่กล้า
มันจะหนีไปไหนวะเนี่ยกูอยู่ในห้องเนี่ยมันจะหนีไปไหน
เข้ามาเข้ามา
อยู่ในห้องเรามีหนี
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดไมค์ในดิสดิไอ้เหี้ยตัวไหนวะไอ้เหี้ยแก่ตัวไหนวะ
มามามาผมดูผมดูเองผมดูเอง
ไหนไหนลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยไหนวะเปิดกล้องมาดิมาไอ้สัตว์ไหนไอ้เหี้ยแก่ไอ้ลาวมึงได้ยินไหมเนี่ย
ผมเป็นกรรมการนะ
ไหนไหนมึงลงมาดิไอ้ลาวเปิดไมค์ในดิสดิลาวเปิดไมค์ในดิสดิเปิดไมค์ในดิสดิลาวเปิดไมค์ในดิสดิมึงเปิดไมค์ในดิสดิกูก็อยู่ในห้องติดต่อแอดมินเนี่ยกูอยู่ในห้องติดต่อแอดมินอ่ะมึงว่ามันไหนเว้ยเราลงกันอยู่ห้องหกเจ็ดคนมึงไอ้เบียวไอ้สัตว์ไหนพ่อมึงอ่ะฮะก็เปิดกล้องไงพี่มึงกับกูไงมึงกับกูไงเปิดกล้องกันเลย
เออมึงเอาดิกูอยากเห็นด้วยเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มาได้ควยให้เห็นสภาพด้านจนๆสังกะสีของมึงหน่อยว่ะ
ใครใครบอกใครจะเปิดวะตัวไหนวะ
ควย
ตัวไหนตัวไหนเปิดวะ
เนี่ย กูกูกูหัวหมีเนี่ยกูไอแซมเนี่ยไหนไหนไอ้กะหรี่ไอ้เหี้ยแก่อยู่นะมึงเปิดไมค์ในดิสดิ
มึงก็เปิดเลยมึงก็เปิดกล้องเลยอย่าไปกลัวเลย
ไอ้แก่ตัวไหนเดี๋ยวกูโทรไปเดี๋ยวกูโทรไปไหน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 อย่าวัดหน้ากูอะมึงกล้าตั้งรูปจริงหรือเปล่าไอสัตว์ในดิสคอร์ดไอ้ลูกกะหรี่ไหนมึงอยู่ไหนวะ
โหโห
สภาพแม่งตั้งรูปโปการ์ตูนไม่เอานะไอสัตว์เว้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่อย่าตีอ่ะพี่
กดดูโปรไฟล์กูได้เฮียหน้ากูไม่มีสิวรอยหน้าหีไม่ใช่ตูดแม่มึงไอสัตว์
สุดยอด
โหลโหลไอสัตว์ไอเฮียแก่มึงมึงไม่ตอบอ่ะมึงบุ๊บมึงมึงกลัววะเปิดหน้าอะไรกูจะโทรหามึงเนี่ยเดี๋ยวกูจะโทรวิดีโอคอลไปเนี่ย
มึงก็ดูในนี้ดิกูอยากเห็น
กูไม่กล้าไอ้เหี้ยมึงได้กูเปิดคนเดียวอ่ะไม่ไม่ได้กูเปิดคนเดียวเหรอแล้วมึงไม่กล้าเปิดเหรอ
แกล้งเหรอหรือเหี้ย
เหรอแล้วมึงไม่กล้าเปิดไอ้เหี้ยนี่โคตรเบียวเลยนะเว้ยแล้วบอกจะเปิดกล้องกับกู
ไม่กล้าเปิดว่ะ
กูไม่กล้าไอ้หน้าหีแก่ไอ้กูลาวไอ้สัตว์รูปจริงก็ไม่กล้าใช้กูในดิสอ่ะมึงดูรูปกูได้สัตว์ดูรูปกูได้น้องตั้งรูปจริงเว้ยไอ้เบียวไอ้น้องไม่ใช่เด็กกระโปรงเหมือนมึงไอ้เหี้ยไอ้แก่ไอ้สัตว์ไอ้ลาว
เปิดไมค์ในดิสเลยมาคุยในดิส
ไม่เปิดไมค์ในดิสพ่อมึงอะกูเปิดอยู่กูชื่อแซมเนี่ยฮะกูชื่อแซมเนี่ยเขาได้ยินกันหมดในดิสอะ
มึงเหี้ยอะไรมึง
ฮะ
แซมไหนมึงไม่มีอ่ะ
ไอ้นายอยู่เนี่ยในดิสอยู่กันเป็นสิบในดิสอยู่กันเป็นสิบ
ไอ้เหี้ยลุงเข้าผิดไอ้เหี้ยปิม
ในดิส ไอ้เหี้ยลุงไอ้เหี้ยลุงไอ้ลาวไอ้สัตว์มึงกล้าเข้าปะเขาอยู่กันเป็นสิบ
เออ
ทำไมเขาอยู่กันเป็นสิบมึงอยู่ไหนอะลูกกะลี
มุดหัวอยู่ไหนวะ
เออไม่ไอ้วายมึงไปมุดหัวอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ป๊อต
เออ
มาเดจะเปิดกล้องกูก็มาไอ้สัตว์บอกกูหน้าสิวเหรอมาเด
ไหนไอ้หน้าหี
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแอมเรียว พี เอส อาร์ เนี่ยมึงอ่านไม่ออกกับภาษาอังกฤษ
เพจอาร์ที่อะไร
มึงลงมาดิมึงลงมาดิมึงมึงลงมาเดี๋ยวกูเปิดกล้องเดี๋ยวกูโทรไปเลยมึงลงมาก่อนดิ
ลงไม่ไหนก็เปิดในนี้ดิคนอื่นก็อยากเห็นมึงหลอน
เออเปิดในนี้เลย
มันก็เปิดกันดิ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับเปิดเลยต้องเห็นหมดเลยต้องเห็นเลย
หน้ามึง
ลูกตุ๊ดแบบมึงอ่ะลูกตุ๊ดแบบมึง
ก็กูเห็นอยากกูอยากเห็นหน้ามึงด้วยกูอยากเห็นหน้ามึงด้วย
หน้าเหมือนในเกมเลยหน้าลูกตุ๊ดแบบมึง
ลิเกคุยอะไรจะเปิดไหมลาวมึงก็ไม่กล้าไอ้สัตว์ไอ้กูไอ้ตุ๊ดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงก็เปิดในนี้เลย
กูลงดิสไม่กล้าไอ้ควายลาว
ลงไปไหนมึงได้ลงไปไหนอ่ะคนอื่นเขาอยากเห็น
กูไอ้ปิงมึงยังวิ่งสามร้อยสองร้อยอยู่เลยเหี้ยจน
พูดเหี้ยอะไรของมันสามร้อยสองร้อยเหี้ยตอนนี้เขาออกมา
ปิงไงปิงมึงไงปิงมึงไงปิง
ดิกูอยากเห็นหน้ามึงอ่ะมึงปิง
เอากูก็อยากเห็นหน้ามึงมึงก็เปิดกับกูดิก็โทรไปอ่ะก็รับสายทั้งคู่
ไม่ต้องโทร
จะมาให้กูเปิดก่อนไอ้เหี้ยโคตรลาวอ่ะมันไม่กล้ากูด้วยมันไม่กล้ากู
เปิดเปิดในนี้เลยครับ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยตุ๊ดมันจะหนี
เปิดไปเลยพี่เปิดเลยตรงเนี้ย
จะได้วัดวัดกันไปเลย
วัดวัดกันไปเลยเนี่ยผมไม่ได้เห็นด้วยเนี่ยคนในดิสก็เห็นหมดเนี่ย
ไหนไหนไอ้เหี้ยแก่มึงบอกไอ้แก่มาตอบในดิสก่อนดิ
แก่พ่อมึงกูอยู่ในดิสเนี่ยเย็ดแม่กูจะไปเย็ดแม่มึงได้อยู่ไรควาย
กูไอ้ตั้มมึงดูมันยังมึงดูมันยังตั้งรูปกูอะไรอยู่ในรูปจริงมึงยังไม่กล้าใช้เลยรูปอะไร
เลยครับพี่
เฮ้ยมึงก็เอาเลยมึงก็เอาเลย
หน้าหีเดี๋ยวกูไป
เลยเลยเลยเปิดเลยเปิดเลย เดี๋ยวไก่เราเกมมันเถอะครับพี่เราไม่ได้เกมมันเถอะครับ
โหลมรับดิรับสายดิไอ้แก่มึงรับสายดิไม่กล้าเหรอมึงไม่กล้าเหรอ
พี่ไปชิปเอา
โอ้ยเหี้ยมันให้กูเปิดก่อนอ่ะ
ไอ้เพื่อนไปบูเลยเพื่อนไปไปไปบูไปบู
มึง
ควยมึงไม่กล้า
มึงก็
ไม่
มึงก็เปิดพร้อมกันไปเลย
มันไม่กล้ามัน
มันเข้ามาทำไมเนี่ย
เปิดพร้อมกับกูมันให้กูเปิดก่อนมึงคิดเอา
เหี้ยอะไรมึงจะให้กูหนีไปไหนไอ้สัตว์มึงหลอกเหรอมึงจะหนีคนอื่นมึงเหี้ยอะไรมึงตุ๊ดเหรอ
อะไรอ่ะใครหนีมันวะไอ้เหี้ยกว่าจะลงห้องดิสมากูว่ามึงกับตัวเดียว
ก็รีบเปิดเปิดดิรีบเปิดดิ
กล้องมันไม่รับสายกูจะเปิดยังไงไม่ใช่กูเปิดก่อนไอ้หน้าหีรูปมันยังตั้งรูปการ์ตูนอยู่เลยรูปจริงมึงยังไม่มีเลย
รูปการ์ตูนพ่อมึงอะรูปกูไอ้สัตว์รูปการ์ตูน
กูไอ้รูปกูพ่อมึงอะมึงไปก๊อปใครมา
ตกต่อไป
มึงไปก๊อปใครมาไว้ลาวไปก๊อปใครมาไปก๊อปรูปใครมาไปก๊อปรูปใครมากูถามหน่อย
ไปก๊อปรูปพ่อมาเชื่อปะล่ะ
กูไอ้เบียวเหี้ยไม่กล้าเปิดกล้องกับกูไอ้ลาวไอ้สัตว์
เปิดพี่เปิดเลยพี่เปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเมื่อกี้เปิดดิ
มึงยังไม่รับเลย
เปิดเลยเออเปิดเลยเปิดเลยโอ้
เออเอาดิ
เออเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิด
เปิดเลยเปิดเลยคนนี้เขาเขาอยากดูก่อนคนนี้เขาอยากดูก่อน เปิดเลยครับเปิดทั้งคู่เลยครับ
มึงไปไหนอ่ะตะกี้มึงวางทำไมมึงวางทำไม
วางหาแม่มึงเหรอ
วางหาพ่อมึงไงลุงไอ้สัตว์มึงกลัวกูเห็นหนังหน้าต้นตีนของมึงเหรอ
วางเหี้ยอะไรวาง
คุยแม่งกลัวกูเห็นหนังหน้ามัน
เฮ้ย
พี่วางเลยพี่เปิดเลยพี่วางเลยพี่
เฮ้ยมึงก็เปิดพร้อมกันจะได้แฟนหนึ่งสองสาม
มันไม่กล้ามึงเข้าใจไหมมันไม่กล้าเปิดกับกูเข้าใจไหมไม่ใช่กูเปิดก่อนไอ้สัตว์
ไม่ต้องเปิดพ่อมึงแต่อย่าเปิดหน้ามึงด้วยไอ้สัตว์
ว้าว
ว้าว
เลย
เลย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 
ลุงเอาเลยลุงลุงเอาเลยลุง
เลยครับพี่
ไอ้เหี้ยลุงนี่ตัวโตแค่อายุนะมึงอ่ะแต่ใจเท่า
เอาดิก็เปิดดิก็เปิดดิ
ลุงเปิดดิลุงไอ้ลุง
คุยเหี้ยได้แต่คำพูดที่เหี้ยไม่กล้าหายลาว
เร็วพี่เร็วพี่เร็วพี่
เร็วๆดิพี่พี่เปิดเลยคนนี้เขาอยากเห็นกันเขาอยากเห็นกันมันเลยเนี่ย
คุยเปิดไปเน็ตก็หมุน
ผมอยากเห็นหน้าอุดอบูดาบีแล้วนะพี่เร็วๆหน่อย
รออะไรรออะไรไอ้เหี้ย
พี่เร็วๆพี่รีบเปิดหน่อยพี่พี่ปิมพี่ปิมคุงพี่
คุยบอกรูปตัวเองไงคุยไปเบียวก๊อปรูปใครเข้ามาตั้งกันไม่รู้
เฮ้ยผู้พี่ผู้พี่ตีกันไหมเนี่ยพี่
ไม่เนี่ยกูหมุนเต้กูไปหมุนหีแม่มึงแทน
เอาเปิดสักทีเปิดสักที เปิดก็ไม่กล้าเปิดถ้าไม่เปิดกูออกอะนะเว้ยเสียเวลาแล้วรู้มือคลิปฟรีด้วย
มึงอะกูอยาก
คลิปฟรีคลิปฟรีด้วยกูบอกเลยว่าคลิปฟรี
ไอ้ที่นี่ตัดเน็ตคุยไอ้เหี้ยไม่เย็ด
ไหนวะ
เดี๋ยวไก่มึงเน็ตเดี๋ยวไก่ตัดเน็ตพวกมึงไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตไม่เย็ด
เฮ้ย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 โปดีโปดี
ไม่งานแก
เหลือง
ไอ้เหี้ย
เปิดเลยเปิดเลยเออ
วางไปไหนไอ้สัตว์มึงจะรีบวางไปไหน
ไม่รวยหรอกวะไม่รวยไอ้แซ่
เย้เย้เย้นี่เอาว่ะ
เย้
กูดูไม่ทันกูดูเหลืองไอ้เหลืองกูดู
เหลืองดูไม่ทันเอาใหม่
กูดูกูดูขอผมขอกูดู
หน่อยน้อง
ฟันเหลืองฟันเหลืองฟันเหลือง
ไอ้เหี้ยฟันเหลืองเกินเลยลุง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 เอาใหม่ดิลุง
ฟันเหลือง
เอาใหม่ที่อะไร
กูเห็นไม่ชัดกูเห็นไม่ชัดลุงกูเห็นไม่ชัดขอใหม่
ชัดที่อะไรถาม
ฟันเหลืองฟันเหลืองฟันเหลือง
กูยังไม่เห็นเลยอ่ะกูยังไม่เห็นเลยอ่ะ
แน่นอนฟันกูเหลืองเหมือนปู่พ่อมึงอีกอ่ะ
เฮ้ยมึงจะด่าดิ
เดี๋ยวไก่ครับ
เลี้ยวจัดลุงเลี้ยวจัด
หายเลยว่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกคนอื่นว่าเฟี้ยวชวนกูลงมาดิ
ของจริงเป็นของจริงไอ้เหี้ย
ไอ้ควยมึงให้กูเห็นไม่ถึงสามวิเลยหน้ามึงเลยแค่ผมยาวตอนเสยผม
เปิดทั้งคู่พร้อมกันเปิดทั้งคู่พร้อมกันดิ
เปิดเปิดทั้งคู่พร้อมกันเลยครับไปด้วยเลยครับ
พี่เปิดบ้างพี่พี่แซมเปิดบ้างพี่
แซมแซมเปิดไหนพี่แซม
มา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 น้อง
พี่ พี่พี่เปิด
หลอกมึงแน่นอน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มึงแน่นอนไอ้น้อง
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้า
เออเปิดดิเออ
เดี๋ยวกูโดนไปเดี๋ยวกูโดนไปลาว
แล้ว
ช่วยแก้มัน
โอไปอะไรพี่เปิดนี้เลยพี่
เปิดเลยนี่นี่เลยนี่เลยเปิดเลย
มันจะโชว์อย่างเดียวเลยมันจะโชว์มันจะโชว์เสี่ยวแน่
แม่
เฮ้ยตีกอง
เหี้ยไม่ใช่
ใคร
หน้า
ใครตีเหี้ยอะไรวะไอ้ควาย
ไปหาแม่มึง
โอเคโอเคเว้ยโอเคเดี๋ยวกูตัดคลิปมึงให้ไอ้ลุงกูได้คลิปมึงละเห็นหน้ามึงละเดี๋ยวกูตัดคลิปให้เว้ย เออโอเคโอเคเดี๋ยวกูลงช่องกูให้น้องมึงอยากเห็นหน้ากูก็ดูรูปโปอ่ะดูรูปโปอ่ะมึงอยากเห็นหน้ากูก็ดูรูปโปกูนะ
ไว้เหี้ยเด็กช่างไอ้เหี้ย
เออกูดูรูปโปกูด้วยลุงไอ้ลุงกูดูรูปโปกูนะอยากเห็นหน้ากู
เขามาแกล้ง
เออกูหลอกเออ
ไม่เคยกลัวใครให้มึงมา
เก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 มึงอยู่ที่ไหน
พี่เปิดบ้างพี่
พี่พี่แซมเปิดบ้านเดี๋ยวพี่พี่
ไอ้
เปิดบ้าน
อย่า เฮ้ยน้องอย่านัวน้องไอ้นิดอ่ะ
โอ้ยอย่าตีครับอย่าตีนะ
จำหน้ากูไว้แซม
กูยังเห็นหน้าไม่ถึงสามวิเลยเฮียลุงไอ้แก่
เห็นหน้าไว้มึงจำไว้ถึงมึงจะเห็นไม่ถึงสาม
แซมเปิดบ้างดิพี่แซม
แซมเปิดหน่อยพี่สามวิพี่
พี่แซมพี่แซมเปิดหน่อยพี่สามวิพี่
เปิดเปิด
พี่สามวิเปิด
พร้อมกันเลยเปิดพร้อมกันเลย
พี่เปิดเลยพี่พี่แซมเปิดบ้างพี่เขาเปิดแล้วพี่
มึงมากินปากดีกูหน้าตู้
เปิดแล้วพี่พี่แซมเปิดบ้างพี่
พี่แซมเปิดบ้างพี่พี่แซมพี่
แซมเปิดบ้างพี่
เฮ้ยมึงเปิดดิมึงเปิดดิไอ้เหี้ยปากแจ๋วๆมึงก็เปิดดิ
เออใช่พี่ใช่
พี่เปิดเลยพี่แซมพี่
เหี้ยมึงปากแจ๋ว
พี่เปิดบ้างพี่
เปิดดิ
กูเอาอย่างนี้ดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยลุงกูไม่เปิดเดี๋ยวกูเปิดเฟซ โอ ซี แชร์จอมึง add เฟซกูมา
เฟซ โอ ซี เหี้ยแล้วคนอื่น
พี่ดูหน้าพี่
โอ้อะไรอ่ะ
เหี้ยได้อยากกอด
พี่ผมอยากเห็นหน้าตอนนี้พี่ผมอยากเห็นหน้าตอนนี้พี่
เฮ้ยน้อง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 กูกูยอมปอดน้องเว้ยกูได้หน้ามันแล้วกูยอมปอดว่ะยอมปอด
ไปเซฟแล้ว
กูได้หน้ามึงหน้าลาวๆชิบหายเลยเหี้ยอย่างแก่มึงอ่ะ
เซฟติ้วหีตอนนอนเข้าใจว่า
ร้อนจัดไอ้ลุงร้อนจัดลุงคลิปฟรีนะมึงอะลุงลุงคลิปฟรีนะหน้ามึงแม่งโคตรลาวอ่ะ
แม่มึงจะติ้วหีใส่หน้ากูหรือเปล่าเอาหน้ากูหรือเปล่าร
ออะไรอ่ะรอรออะไรอ่ะลุง
ควยถูลูกกูด้วยป่าวะแม่กูชอบ
โอ้โห
ว้าย
พ่อมึงควยมาถูลูกกูนะว่าพ่อมึงมีลูกหนึ่งแล้วแม่งเป็นเกย์แทนไอ้เหี้ย
ไม่พี่สามวิพี่สามวิพี่แซมพี่สามวิ
พี่แซมพี่สามวิขอสามวิหน่อยพี่
พี่พี่แซมพี่พี่แซม
แม่มันไม่เย็ดปลาแมนหรอกเพราะว่ามันไปเย็ดไอ้คนที่แบบมีลูกหนึ่งแล้วโตมาแม่งไปเป็นเกย์แทนไง
โอ้โห
ว้าว
พี่แซมพี่เอาบ้างพี่
พี่เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่
พี่เอาหน่อยพี่
อย่าเฟี้ยวในคำพูดพี่อย่าเฟี้ยวในคำพูด
พี่คำพูดเยอะคำพูดเยอะ
ตอนโตไอ้เหี้ยลูกแม่ง
พี่
พี่แซมพี่
เปิดไปตอนนี้ก็ไม่คุ้มดิเปิดไปกูเสียดิ
เสียอะไรพี่
อะไรพี่
เสียอะไร
ไม่ไม่หรอกพี่เปิดเลยเปิดเลยคนอื่นเขาอยากดูเนี่ย
มึงกอดดีว่า
ไม่พี่เอาเลยพี่พี่ไม่ต้องกลัวไม่เห็นบ้านสังกะสีหรอกพี่เอ้ยเอาเลย
กูยอมปอดกูยอมปอดเว้ย
เนี่ยยี่สิบสองคนน่ะอยู่ในลิสต์เนี่ย
กล้านี่หว่าพี่
โอ้สรุปพี่ไม่กล้านี่หว่า
เลยลูกตุ๊ดเองเลย
ไอ้ลุงไอ้ลุง
ลุงรับ
ลุงลุงคลิปฟรีลุง
ไอ้แซมไอ้ตุ๊ด
ลุงเหี้ยอะไร
ไอ้ลุงคลิปฟรีลุง
ไอ้แซมไอ้ตุ๊ด
เข้าใจไหม
ไอ้แซมมึงกล้าเปิด
แซมไอ้ตุ๊ดไอ้สัตว์
ไอ้แซมกล้าเปิดเปล่าเฮ้ย
กูเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่พิมพ์กูกูกูเลียวพี่พิมพ์กูกูเลียวอ่ะ
กูไม่เปิดเว้ยไอ้เหี้ยกูได้หน้าเหี้ยปิมคุงเลย
เขาเขาลำเขาลำเนาะเขาลำเนาะ
อย่างหน้าอย่างกับหมูตอนสามชั้นถ้าเป็นเตยผมไม่เหี้ยเดี๋ยวกูตัดคลิปให้ด้วยลาว
ใส่หน้ากูแล้วกูนอนหลับ
เว้ยถ้าเป็นเตยผมไม่เหี้ยเปิดไม่ถึงสามวิเว้ย
ไอ้เหี้ยแซมไอ้หมารอบกัดไอ้สัตว์
รออะไรอ่ะหมารอบกัดแล้วโอยามันถึงญี่ปุ่นเว้ย
พี่เบี้ยวอะไรนะมึงเบี้ยวอะไรโอยะเนี่ย
รออะไรไหนอ่ะ
ไอ้แซมมึงไอ้แซมมึงไม่กล้าเหรอแซมไอ้แซมมึงไม่กล้าเหรอแซม
ตุ๊ดด้วยไอ้แซมไอ้ตุ๊ด
มันเปิดอีกแล้วว่ามันเปิดอีกแล้ว
ตุ๊ดนะเว้ย
มันเปิดอีกแล้ว
ดูดูเศรษฐีฟองช่างกูเปิดอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเขาเปิดอีกแล้วไม่ได้ไปเปิดสักรอบเลยเนี่ย
แซมไม่เปิดมึงตุ๊ดนะเว้ยแซม
เออพี่แซมเสียจัด
ไม่เติม
พี่พี่แซมครับพี่เสียพี่
ขอขอดูหน้าหน่อยดิเหี้ยให้ดูแต่คอมเพื่ออะไรวะ
เขาเปิดหน้าแล้วพี่เอ้ย
พี่เสียแล้วพี่
เสียเปิดมั่งดิ
เสียเสียแล้วนะ
ไม่พี่พี่ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวเห็นบ้านสังกะสีหรอกพี่เอ้ยมันไม่เป็นไร
เร็วพี่เร็วพี่
ไอ้บ้านสังกะสีพ่อไอ้เด็กเหี้ยไหนมันบอกวะเด็กเหี้ยไหนบอกบ้านสังกะสีตบปากหรอก
เร็วพี่แต่ผมว่าบ้านพี่สังกะสีจริงนะพี่ไม่กล้าเปิด
เออมึง
เร็ว
ตรงจะไปตบปากเขากล้องยังไม่กล้าเปิดเลย
เออเออพี่จริง
จริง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 
ควยอะไรเดี๋ยวกูดูกัญชาโชว์ด้วยกูไม่ได้เปิด
อันนี้โว้ย
มามาเดี๋ยวกูดูดเนื้อโชว์ด้วยน้องๆมา
เออเอาดิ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 
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเบอร์ดี
มึงเปิดดีควาย
โอ้พี่แซม
แซมเปิดดิแซม
ไอ้
แซมเปิดดี
แซมเปิดดิแซม
ไม่ไปหามึงหรอกนะเสียเวลาชีวิตกูไอ้แซ
แซมเร็วๆเขาเปิดแล้ว
เปิดดีเดี๋ยวหน่อย
แซมแซม
เปิดเลยเปิด
สรุปไปแซมจะกล้าไม่กล้า
เปิดเลย
ไม่ต้องแถบหน้ามึงชักว่า
โอ้ โหเหี้ย
กูผับเย็ดแม่กูไม่อยากได้เลยหน้ามึงสักนิดนึงกูไม่อยากเห็น
กูจะเช็ดไม่อย่างงี้เหี้ย
เปิดแม่
ไม่ได้ว่ะ
ไอ้ควายแซมแม่งตุ๊ดจัดไอ้
ในเกมอย่างเฟี้ยวในเกมอย่างเฟี้ยวไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงมึงหามึงหาลิปสติกทาปากอยู่ไงวะไม่เปิด
แม่งแจกเหรอ
โอ้สรุปสรุปสรุปลูกพี่ปิมคุงกูเลียวกว่าครับแค่นั้นแหละ
เลียวพ่อมึงกับกูยัดเนื้ออยู่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวยัดเงินเหี้ย
เออเร็วเร็ว
เฮ้ยเร็วเร็วดิเฮ้ยคนดูเรามึงเหรอคนดูเรามึงเหรอคนดูเรามึงเหรอ
ยัดยัดทาปากอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ตื่นมา
ทาเล็บอยู่เปล่าวะไอ้เหี้ย
กูคิดติดกูมากๆเลยเข้าใจไหม
รออะไรอ่ะพี่ปิมคุงพี่หน้าโคตรเหี้ยเลย
ใช่ไงมึงยังไม่เปิดหน้าเลย
โอ้ยกูไม่ต้องเปิดหรอกกูแค่มึงกดดูรูปโป
กูไม่เคยบอก
มึงแล้ว
แต่หน้ามึงเสี่ยวยิ่งกว่ากูอีกกูก็งงเหี้ยที่มึงไม่กล้าเปิดหน้ากูกูเห็นสิวบนหน้ามึงไงไอ้สัตว์แม่
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะกูกลัวมึงเห็นสิวบนหน้ากูเนี่ย
แล้ว location มึงก็เสี่ยวไอ้แม่
รออะไร
ไม่ได้เสี่ยวเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์
เออรอ
พันห้าที่มึงบอกอย่าไปตีกะหรี่มึงไปหา location เช่าแล้วค่อยโทรมาคุยกับกูเข้าใจป่ะ
พันห้ากูตีกับแม่มึงไอ้เหี้ยกูไม่ต้องไปไหนหรอก
มึงไม่มีทางได้จับเพราะตังค์มึงยังไม่มีหน้าตามึงยังไม่เคยเห็น
แม่
โอ้
พี่กูไม่บอก
ติ้วใจพ่อ
กูคม
เลยจับเป้าตอนนอน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบ้านสังกะสีพั่มไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยแซม
โอ้โหเด็กเด็กกระโปรงไอ้เหี้ยจะเปิดว่า
มึงโดนเด็กด่ามึงอาย
ดิมึงก็เปิด
เร็วดิพี่ยัดเนื้อสุดยังพี่ยัดเนื้อสุดยัง
เปิดไปดิมึงเปิดไปดิ
มึงอายเปล่าแซมมึงอาย
เหี้ยมึงช้าเหี้ยมึงช้าเขา
เหี้ยเปิดไปไม่ให้กูไม่ให้ค่ามึงหรอกเหี้ยกูไม่หลงกลมึงหรอกกูได้
ไม่กล้าไม่กล้า
ไอ้ตุ๊ดไอ้แซมไอ้ตุ๊ด
พูดแล้วพูดแล้ว
ไอ้ตุ๊ด อย่าลืมไปบอกเพื่อนมึงด้วยมึงมันตุ๊ดอ่ะไอ้แซม
เอาไม่ตุ๊ด
เธอเธอ
เดี๋ยวอีกเจ้าอีเสีย
ไอ้แซมไม่ตุ๊ด
คลิปไปลงเลยเนี่ย
เดียวกับมึงไงสัตว์เข้าใจปะ
รออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำเป็นเฟียวอยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้า
ก็เห็นไปแล้วไง
เดียวไปอีกอ่ะ
กูเห็นมึงไปแล้วกูเห็นมึงไปแล้วไอ้ลาวกูเห็นมึงไปแล้ว
ก็มึงเอารูปกูเนี่ยปิ้นออก
เขาเลียวไงเลย
หน้าห้องแม่มึงหน้าห้องพ่อ
เลียวพ่อมึงอะ
เปล่าเจ็ดแม่
ไอ้แซมมึงเป็นตุ๊ดปะเนี่ยเฮ้ย
รออะไรเปิดเลยแม่มึงนอนได้สัตว์แม่มึงนอน
บ้านมึงใส่กระโปรงเหรอแม่เหรอ
อยากแม่ เข้าใจเปล่า
แม่แม่มึงนอนเลี้ยงได้ไอ้กลัวกูไปไล่เหี้ยเบอร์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 
ไว้
โอ้ยเฮียแซมบิดว่ะโอ้ยเฮียแซมบิดโอ้ยเฮียอะไรวะโอ้บิดว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้บิดว่ะ
โอ้ย
เสียเวลาคลิป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรู้มือไอ้เหี้ยเขารู้มือ
แซมไอ้ควยไอ้ตุ๊ดไอ้เหี้ยเออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แซม
เพื่อนมึงอ่ะเป็นตุ๊ดไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนไอ้แซมอ่ะเพื่อนเป็นตุ๊ดด้วยเฮ้ย
เพื่อนเหี้ยแซมมาใครวะยัดแม่
เออมันบอกมันมีเพื่อนมันบอกมีเพื่อน
เพื่อนที่อะไรยัดแม่เสี่ยวไอ้สัตว์ไปหา location ใคร
แล้วใครไปด่า
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยใครด่าเขาบ้านสังกะสีวะ
ด้วยด่าใครไปดีใจยังไง
เสียจัดเลย
โดนเด็กด่าบ้านสังกะสีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแซมไอ้ควย
เจอกันครับทุกคน
เจอกันครับ
ทุกคนนะครับ
เจอกันครับพี่ปิมคุงพี่เจอกันครับพี่
พี่ปิมพี่พี่ปิมขอดูหน้าพี่อีกรอบนึงได้ไหมพี่ปิมพี่โคตรหล่อเลย
ไอ้เหี้ย โอเคครับคุณดูก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็คือแบบวันนี้มาพามาดูแบบด่าชิวๆเนาะมันโคตรแบบโคตรสนุกอะคนดูแบบโอ้โหแบบสนุกจัดอะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกับผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ก็ผมพร้อมทำเสมอนะครับผมผมขอสักสิบไลค์ก็พอนะครับเดี๋ยวผมมาทำต่อนะคนดูเป็น อี พี สอง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับคุณดูเจอกันใน stream เด้อ